สวัสดีครับ วันนี้สาระเกษตรมาแนะนำวิธีการปลูกมะนาวในวงบ่อนะครับ ขนาดของวงบ่อนี้ควรที่จะมีความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ความกว้าง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ มีฐานรองพื้นนะครับ เพื่อป้องกันรากมะนาวลง หากินในข้างใต้นะครับ เราควรที่จะอุดรูไว้นะครับ ด้านข้างของของท่อนะครับ ก็เปิดให้มีการระบายน้ำได้นะครับ อันนี้ฝาปิดเราควรจะปิดไว้นะครับ ใส่ปูนให้เรียบร้อยนะครับ นี่ด้านข้างเราก็เปิด เราจะไม่มีการโบกปูนด้านข้างนะครับ สำหรับดินผสมนะครับ ผมอัตราส่วนที่ผมใช้ก็คือดินสามส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ขี้วัวอีกนะ ปุ๋ยมูลวัวนะครับ อีกสองส่วนนะครับนะครับ ตามอัตราที่แนะนำไปนะครับ นี่ก็เอาใส่ลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับการผสมเราก็จะใช้จอบนะครับ ในการผสมนะ ลักษณะนี้นะครับ ให้เข้ากันนะครับ ถ้าเราเราจะผสมเป็นชั้นเป็นชั้นไปก็จะง่ายดีนะครับ คือเราอาจจะใส่ดินไปครึ่ง ครึ่งวงบ่อแล้วก็เอาขี้วัวใส่นะครับ แล้วเราก็ เอามาผสมนะครับ ผมจะผสมดินกับแกลบข้างนอกไว้ก่อนนะครับ ข้างในนี้ ก็จะใช้ขี้วัวมาตามมาที่หลังนะครับ มาผสมที่หลัง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามะนาวปลูกได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมเป็นมะนาวที่ย้ายจากกระถางใหญ่นะครับ ลงปลูกได้เลย นะครับ กดรอบๆให้แน่นนะครับ แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม